เย้กุ๊บป้าสวัสดีค่ะทุกคน เวอร์ช่วยน้อยชามาแล้วค่ะ <laughs> Hello everyone เวอร์ช่วยชาเอ๊ะ ตื่นเต้นอะเป็นไงบ้างคะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ กับไลฟ์ของไอชานั่นเองนะคะ เราเห็นทุกคนเห็นแก้วไหมแต่แก้วเนี้ยไม่ได้มีไว้ใส่น้ำมีไว้ใส่ตังค์ <laughs> จุดเริ่มต้นของไลฟ์นี้เริ่มจากการที่แบบว่าไอชากับผู้จัดการกับทีมงานเนี่ยค่ะ เราคุยกันเรื่องแบบว่ากำลังคุยกันเรื่องแบบโอมากาเสะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยกินโอมากาเสะกันมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากลองกิน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาร่วมสมทบ <gasps> โอ้ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ คุณเคสขมุยนะคะ ขอบคุณสำหรับ1 ดอลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้ก็ตั้ง goal ไว้ที่ 50 ดอลแต่ว่าถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะ I want to eat omakase <gasps> ขอบคุณ 25 ดอลขอบคุณ 25 ดอลจากคุณเบลซิเวอร์นะคะ ไอชาดีใจจนวิ่งได้ พูดถึงไหนแล้วนะ Yeah, I'll sing many songs until up. ขอบคุณ 50 ดอลจากดารินวีนะคะ อยากได้เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ปิดไลฟ์เดี๋ยวดิเดี๋ยวสิคะ ต้นเดือนอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ จริงๆ ยังไม่ได้ร้องอะไรเลยขอบคุณ 50 ดอลจากดารินวีนะคะพอมากเลย อ๋อ ยังค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you $10 from Lunana. Thank you so much. โดนเนี่ยอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะคะ ขอบคุณ 10 ดอลลาร์นะคะ ขอบคุณ 15 ดอลลาร์นะคะ ของคุณ BCOD นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูแลแก้วน้อยๆใบนี้นะคะ <laughs> ขอขอบคุณ 39 ดอลจากคุณดารินวีนะคะรักและคิดถึงเสมอนะคะ แล้วแบบ 200 ไปเลย <laughs> คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณ donate มาให้ผม 139 ดอลแล้วนะ ขอบคุณ 10 ดอลนะคะ จากคุณ อูคุณอูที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 ตึ๊ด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 ขอบคุณ 10 ดอลนะคะขมตะบรูซขมตะบรัสขมตะบรูซจุ่มจุ่มจุ่มตาจุ่ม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 กระปุงจุ่มไออ๋อขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 5 ดอลลาร์จากคุณ Fourth Night นะคะไอาจารย์ดีใจจะวิ่งได้วิ่งได้อย่างนี้เลย <laughs> ขอบคุณมาแล้วครับขอบคุณ 10 ดอลลาร์จากคุณโอเล็กไม่ใหญ่นะคะดาเมดาเน่ดาเมโยดาเมนาโนโยขอบคุณ 1 ดอลลาร์จากคุณพีชนะคะ แล้วไปฟังหน่อยครับโอโมยเดกาปากามิไต ขอบคุณ 75 ดอลลาร์จากคุณเรลซิเวอร์นะคะ เอ๊ะ อันนี้มันขึ้นซ้ำหรือเปล่า ขอบคุณ 10 ดอลลาร์จากคุณอุเล็กเบกใหญ่ เอ๊ะ ขอบคุณ 10 ดอลลาร์จากคุณอุเล็กเบกใหญ่นะคะ อูยังไม่ได้ไปครับล้อเล่น ทีมงานคะ ตอนนี้ 348 มันประมาณกี่บาทแล้วนะ <gasps> 11,310 ขอบคุณ 10 ดอลลาร์จากคุณอูนะคะ คุณอูอยู่นี่ครับ ขอบคุณ1 ดอลลาร์จากคุณโนโคโนมินะคะ สนับสนุนน้ำผึ้งไว้กินก่อนออกมากระเจขอบคุณนะคะ ขอบคุณ10 ดอลลาร์จากคุณอูนะคะ คุณอูเล็กเพียใหญ่นะคะ คือ1 ดอลลาร์มันเท่ากับ 31.58 อูกำลัง donate ให้ยายชาติครั้งละ300 กว่าบาทนะคะ อูคะ อูต้องใจเย็นๆนะคะ ดารินด้วยนะคะโอเค ขอบคุณ10 ดอลลาร์จากคุณอูนะคะขอบคุณ10 ดอลลาร์จากคุณอูนะคะใจเย็นๆนะคะจะเป็นลม ขอบคุณ50 ดอลจากดารินวีนะคะ ใช้เงินกันระวังระวังด้วยนะคะ ใช่ค่ะ คุณนั่นแหละ มันเกินกว่าที่ไอชาจินตนาการไว้มากเลย จะเป็นลม แป๊บหนึ่งวางไกลตื้นมอนแมน ขอบคุณ 50 ดอลจากดารินวีนะคะ แค่อยากเป็นที่หนึ่งในใจเธอเท่านั้นเองคุณ100 ดอลจากคุณอูนะคะ มันกดเยอะๆยังไงกดอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนช่วยเรียกคุณอูกับคุณดารินวีมาอยู่ในแชทธรรมดาได้ไหมคะ ดารินค่ะ ดาริน ดารินเหลือตังค์ไว้ให้เราสองคนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ไหมคะอย่าทำแบบนี้เลย <laughs> Thank you so much. $10 from Lunanon. Thank you so much Lunanon. อย่าขายไตเพื่อไอจ้า ถ้าจะทำกันอย่างนี้ก็เอาให้มันครบพันไปเลยดิ อ๋อ ขอบคุณ 50 ดอลจากดารินวีนะคะ ดาริน ตัวคนเก็บตังค์ไว้กินข้าวเถอะ ไอชาจำได้นะ ว่ามันมีช่วงหนึ่งอะที่ดารินอะบอกว่าดารินทำงานหนักมากเลย ไม่ค่อยได้นอน ดารินจะเอาตังค์มาช่วยเหลือไอชาไม่ได้นะคะดารินก็เก็บตังค์ไว้กินข้าว มองตาไอชาเก็บตังค์ไว้กินข้าวบุฟเฟ่อะไรก็ได้ ไปกินโอมากาเสะก็ได้ ไอช่าจะบอกว่าเพราะว่าไอช่าได้เกิน limit มาตั้งนานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ 1,226 ดอลนะคะ จากทุกๆคนที่ร่วมกันสมทบทุนให้แมวด้อยโอกาสอย่างไอช่านะคะ ได้กินโอมากาเสะนะคะทุกคนในฐานะที่ยอดถล่มทลาย ทุกคนอยากแบบ อยากให้มีไลฟ์ ASMR ไหมอะคะ ก็เดี๋ยวในอนาคตนะคะจะมีไลฟ์ ASMR แน่นอนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนแบบว่าติดตามเราติดตามชมกันได้เลยนะคะ โอเค <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไอช่าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ รักนะ เย้ แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ ios นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ